เส้นไม่สม่ำเสมอหมึกไม่เต็มสีไม่สดทนแม่งละ
สุดจะทนกับสีอย่างเธอ ใช้นี่ดิ
เชี่ยนี่มึงขายตรงเหรอวะ
ใช่
มอนมาร์ด Dual Tip Art Marker มาร์กเกอร์แห่งโลกอนาคต สีสดไม่จกตา อ่าฮ่าใช้ดีจริง นอกจากนี้แบรนด์นี้ยังมีสีไม้ สีน้ำ และอุปกรณ์ artist อีกมากมายให้เลือกสรร
เชี่ย hard sell สัตว์
เออ
งั้นกูขายด้วยเลยแล้วกัน